สวัสดีครับ ผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะ วันนี้นะเรามีไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภแล้วเรามาดูกันนะว่าวันนี้มีใครบ้างห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง แต่ก่อนจะไปรู้กันฝากกดติดตามผมนะช่อง YouTube Channel นะอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งให้กับผมด้วย ใครทำครบก็ขอให้ไหว้ฤกษ์นี้แบบโคตรเฮงกันไปเลย เรามาดูกันนะในส่วนของวันนี้ในช่วงบ่ายเรามีการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภกันเพราะฉะนั้นใครเตรียมของครบรอดูสูตรนี้ถ้าคุณเข้าสูตรนี้บอกได้คำเดียวรอวันเฮงแบบมหัศจรรย์ส่วนใครที่ไม่รู้อย่าถามเพราะผมจะไม่บอกใช้ความพยายามนะไล่ย้อนดูบทความย้อนหลังในการแจกฤกษ์ถ้าหาไม่เจอก็อดรอฤกษ์เดือนถัดไปกันได้เลยแต่ถ้าความเฮงมันรอไม่ได้หาให้เจอแล้วบ่ายนี้เราไปไหว้กันเดี๋ยววันนี้นะมาบอกนะว่าฤกษ์นี้จะส่งเสริมกับใครเป็นพิเศษถ้าคุณเข้าข่าย1ข้อในส่วนของสูตรนี้แนะนำให้รีบไหว้เพื่อต้นเดือนหน้าความเฮงจะประทุที่หน้าบ้านคุณเรามาดูว่าในฤกษ์นี้ส่งเสริมกับใครส่งเสริมกับคนที่มีธาตุส่งเสริมในส่วนของธาตุน้ำนั่นเองไม่ว่าจะเป็นธาตุโชคลาภก็ดีหรือธาตุสุขภาพถ้ายิ่งเป็นธาตุโชคลาภบอกได้คำเดียวนะฤกษ์นี้เด่นเรื่องโชคลาภสำหรับคุณให้ขอพรด้านโชคลาภขอการงานการเงินได้เลยแต่ถ้าธาตุส่งเสริมของคุณเป็นธาตุสุขภาพแนะนำคืออาจจะขอในส่วนของเรื่องสุขภาพก็ได้เรื่องบุตรก็ได้หรือเรื่องของบารมีเรื่องของลูกน้องลูกค้าคู่ค้าสามารถขอในส่วนตรงนี้นะจะยิ่งเด่นหรือส่งเสริมกับดวงกับฤกษ์ตรงนี้ได้เฉพาะกิจต่อมาถ้าบ้านของคุณนะหน้าบ้านเป็นทิศเหนือฤกษ์นี้หนุนดวงของตัวบ้านแบบเต็มๆให้ไหว้ทุกคนเลยหน้าบ้านทิศเหนือหลังบ้านทิศใต้ฤกษ์นี้ห้ามพลาดนะช่วงบ่ายนี้รีบไปหาของมาจัดไหว้เลยงั้นในส่วนนี้นะต้นเดือนหน้าลองดูนะไม่ทะเบียนบ้านก็ทะเบียนรถอาจจะส่งเสริมกับตัวคุณต่อมาคนที่มีปีเกิดนะชวดและกุลฤกษ์นี้เหมาะกับ2ปีเกิดนี้แบบเต็มๆเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดในการไหว้ฤกษ์เดือนพฤศจิกายนและสุดท้ายนะคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมก็ถือว่าฤกษ์นี้ส่งเสริมกับ2เดือนเกิดนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้กับกลุ่มคนเหล่านี้ถ้าคุณมีตาม6แผ่นนี้คำเดียวเลยฤกษ์ไหว้กระตุ้นโชคลาภประจำเดือนพฤศจิกายน2564ในช่วงครึ่งเดือนหลังห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะความเฮงจะไปเยือนหน้าบ้านคุณแน่นอนสวัสดีครับ